สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคย วันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับกีฬาบาสเกตบอล ทักษะการเลี้ยงลูกสูง มันจะมีวิธีการเลี้ยงอย่างไร ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ องค์ประกอบในการเลี้ยงลูกบาสเกตบอลมีดังนี้ หนึ่ง ท่าทางการยืนขณะเลี้ยง สอง การใช้นิ้วมือและข้อมือในการเลี้ยงลูกบาสเกตบอล มือขวาและมือซ้าย สาม การใช้ประสาทสัมผัสระหว่างมือกับลูกบาสโดยสายตามองไปข้างหน้าขณะเลี้ยงลูกบาสเกตบอล หนึ่ง ท่าทางการยืนขณะเลี้ยง ท่าทางการยืนขณะเลี้ยง วิธีการฝึกที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ยืนเท้าคู่ขณะเลี้ยงลูกบาสเกตบอล มือขวาและมือซ้าย ท่าทางการยืนขณะเลี้ยง วิธีการฝึกที่ หนึ่งจุดสอง ยืนเท้านำเท้าตามขณะเลี้ยงลูกมือขวา ท่าทางการยืนขณะเลี้ยง วิธีการฝึกที่ หนึ่งจุดสาม ยืนเท้านำเท้าตามขณะเลี้ยงลูกมือซ้าย สอง การใช้นิ้วมือและข้อมือการเลี้ยงลูกบาสเกตบอล มือขวาและมือซ้าย ในการเลี้ยงจะฝึกในลักษณะจากง่ายไปหายาก โดยจะต้องเลี้ยงลูกบาสเกตบอลให้ได้ทั้งมือขวาและมือซ้าย วิธีการฝึกที่ สองจุดหนึ่ง ยืนเท้าคู่ใช้มือขวาเลี้ยงลูกบาสระดับสูง โดยเลี้ยงลูกหนึ่งทีแล้วจับจำนวน สิบ ครั้ง ต่อไปเลี้ยงลูกห้าทีแล้วจับจำนวนสองครั้ง วิธีการฝึกที่ สองจุดสอง ยืนเท้าคู่ใช้มือซ้ายเลี้ยงลูกบาสระดับสูง โดยเลี้ยงลูกหนึ่งทีแล้วจับจำนวน สิบ ครั้ง ต่อไปเลี้ยงลูกห้าทีแล้วจับจำนวนสองครั้ง วิธีการฝึกที่ สองจุดสาม ยืนเท้านำเท้าตาม ใช้มือขวาเลี้ยงลูกบาสระดับสูง โดยเลี้ยงลูกหนึ่งทีแล้วจับจำนวน สิบ ครั้ง ต่อไป เลี้ยงลูกห้าทีแล้วจับจำนวน สอง ครั้ง วิธีการฝึกที่ สองจุดสี่ ยืนเท้านำเท้าตาม ใช้มือซ้ายเลี้ยงลูกบาสระดับสูง โดยเลี้ยงลูกหนึ่งทีแล้วจับจำนวน สิบ ครั้ง ต่อไป เลี้ยงลูกห้าทีแล้วจับจำนวน สอง ครั้ง สาม ใช้ประสาทสัมผัสระหว่างมือกับลูกบาสโดยสายตามองไปข้างหน้าขณะเลี้ยงลูกบาสเกตบอล วิธีการฝึกที่ สามจุดหนึ่ง สายตามองไปข้างหน้าขณะเลี้ยงลูกบาสเกตบอล ยืนเท้าคู่ใช้มือขวาเลี้ยงลูกบาสระดับสูง โดยเลี้ยงลูกหนึ่งทีแล้วจับจำนวน สิบ ครั้ง ต่อไป เลี้ยงลูกห้าทีแล้วจับจำนวน สอง ครั้ง วิธีการฝึกที่ สามจุดสอง สายตามองไปข้างหน้าขณะเลี้ยงลูกบาสเกตบอล ยืนเท้าคู่ใช้มือซ้ายเลี้ยงลูกบาสระดับสูง โดยเลี้ยงลูกหนึ่งทีแล้วจับจำนวน สิบ ครั้ง ต่อไป เลี้ยงลูกห้าทีแล้วจับจำนวน สอง ครั้ง วิธีการฝึกที่ สามจุดสาม สายตามองไปข้างหน้าขณะเลี้ยงลูกบาสเกตบอล ยืนเท้านำเท้าตาม ใช้มือขวาเลี้ยงลูกบาสระดับสูง โดยเลี้ยงลูกหนึ่งทีแล้วจับจำนวน สิบ ครั้ง ต่อไป เลี้ยงลูกห้าทีแล้วจับจำนวน สอง ครั้ง วิธีการฝึกที่ สามจุดสี่ สายตามองไปข้างหน้าขณะเลี้ยงลูกบาสเกตบอล ยืนเท้านำเท้าตาม ใช้มือซ้ายเลี้ยงลูกบาสระดับสูง โดยเลี้ยงลูกหนึ่งทีแล้วจับจำนวน สิบ ครั้ง ต่อไป เลี้ยงลูกห้าทีแล้วจับจำนวน สอง ครั้ง แบบฝึกทักษะการเลี้ยงลูกสูงประกอบกับการเคลื่อนที่ แบบฝึกที่หนึ่ง การเลี้ยงลูกสูง มือขวาและมือซ้าย เคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้ววนมาร์กเกอร์ การเลี้ยงลูกสูง มือขวา การเลี้ยงลูกสูง มือซ้าย แบบฝึกที่สอง การเลี้ยงลูกสูง มือขวาและมือซ้าย เคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบซิกแซกเก้าอี้ การเลี้ยงลูกสูง มือขวา การเลี้ยงลูกสูง มือซ้าย เป็นยังไงกันบ้างครับ เกี่ยวกับทักษะการเลี้ยงลูกสูงในวันนี้ ในสัปดาห์หน้าผมจะมาสอนเกี่ยวกับทักษะใดฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ